คำวิดฟายน้ำเหล้าว่าดังนี้ สี่สี่สิทธิการข้าจะกล่าวตำนานนิทานฟายน้ำเหล้า เป็นความผู้เฒ่าเพิ่นว่าขุนสูง เป็นความลุงความตามาแต่พ่อแต่แม่ เป็นความเฒ่าความแก่มาแต่เปิงห่อหัวขาว เป็นความยวนความลาวมาแต่เปิงหมาอิงหัว น้ำอันนี้มันหากหอมกินกั้วเท่าทั่วจักรวาล เป็นนิทานต่อไปภายหน้า SABAYDI พี่น้องเอ๋ยกลับมาพบพ้อกับจันสุกอีกแล้ว มาเอาเม็ดมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน คันผู้ใดบ่ขี้คร้านเพียรสร้างหากสิหุ่งเฮืองเมื่อหน้าเด้อพี่น้องเอ๋ยกราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปหมดสุผู้สุคนอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็อยู่ในต่างแดน กลับมาพบมาพ้อกับจันสุกสาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้จันสุกเองก็มีคำวิดไฟน้ำเหล้าหรือว่าไฟการวิดไฟเนาะนำเอามาต้อนมาฝากเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องไปได้รับฟังคือเก่าคือเดิม แล้วเนาะพี่น้องก็มีหลายคนที่ว่าเพิ่นให้ความสนใจเกี่ยวกับบทสูตรขวัญอีหยังต่างๆ หรือว่าบทวิดไฟเนาะคำวิดไฟน้ำเหล้าหรือว่าวิดไฟนั่นเองมื้อนี้จันสุกก็เลยอยากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังคือเก่าคือเดิมเนาะและจันสุกก็จะมาเว้าให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังเนาะคือว่าตัวจันสุกเองเนาะบ่ได้แม่นหมอพรบ่ได้เป็นหมอพรและก็บ่ได้แม่นหมอพรแต่ด้วยความที่ว่าจันสุกหันชื่นชมและก็ฮักมักในฮีตในคองในธรรมนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของคนลาวเฮาบ่ว่าจะเป็นบทสูตรขวัญหรือว่าบทอวยพรอิหยังต่างๆ หรือว่าบทอ่ากวีบทอ่าผญาอิหยังต่างๆเนาะด้วยความฮักมักแล้วก็ด้วยความชื่นชม แล้วก็ตัวจันสุกเองบ่ได้แม่นหมอพรเนาะแต่ว่าถ้าอันใดที่ว่าจันสุกอ่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องอิหยังจันสุกก็ต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนณที่นี้ด้วยเนาะด้วยความที่ว่าจันสุกเองก็ชื่นชมและก็ฮักมักแต่ตัวจันสุตัวจันสุกเองบ่ได้แม่นหมอพรเนาะแล้วก็บ่เคยเป็นบ่เคยไปสูตรขวัญหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะนอกจากว่ามีงานอิหยังอาจจะอ่าไปมัดคอต่อแขนไปอวยพรนี่อ่าอ่าก็ก็เคยเอาไปอวยพรอยู่เนาะแต่ว่าเป็นหมอพอกหมอพรหันจันสุกบ่เป็นแล้วก็บ่เป็นเนาะบ่เป็นแต่ว่าสิ่งใดที่ว่าจันสุกฮู้และอยากนำเอามาเล่าเอามาเว้าเนาะเพราะว่ามีมีอ่าตัวเองฮู้แล้วก็เก็บไว้คนเดียวก็หมู่เพื่อนหรือว่าพี่น้องอาจจะบ่ได้เอาไปนำใช้เนาะแต่ในเมื่อจันสุกฮู้แล้วก็อยากเอามาเล่าเอามาเว้าเอามาเพื่อว่าผู้ที่ว่าฮักมักและก็สนใจและอยากเอาไปนำใช้เนาะดังนั้นจันสุกก็เลยอยากเอามาเว้าให้ฟัง และจันสุกหันยังบ่ได้ออกปึ้มเทื่อที่ว่าเป็นปึ้มแบบว่าเป็นบทอ่าสูตรขวัญนี่จันสุกยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าถ้าเฮ็ดจะต้องเฮ็ดเป็นหัวใหญ่เนาะเพราะว่าบทของจันสุกหันมีหลายเนาะมีหลาย แต่ว่าถ้าเฮ็ดก็บ่ฮู้ว่ายามใดเนาะถ้ายามใดจันสุกได้เมือบ้านถึงก่อนจะได้เฮ็ดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีอยู่เดี๋ยวนี้มีอยู่มีแต่เป็น เป็นปึ้มเนาะหัวบ่ใหญ่เป็นปึ้มบทอ่าอวยพรเนาะอันนี้เป็นคำสมบัติสมมาพ่อแม่สมบัติสมมาผัวแล้วก็บทอ่าอวยพรมีประมาณสามสิบปลายบทนี่เนาะบ่บ่หลายตัวนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นปึ้มหัวใหญ่เป็นบทสูตรขวัญแท้ยังบ่ทันมีเนาะแต่ว่าต่อไปพู้นแหละก่อนจะเฮ็ดออกมาเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ได้เฮ็ดเทื่อมีแต่บทอวยพรธรรมดาแล้วก็สมบัติสมมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่เท่านั้น และก็ด้วยความที่ว่าจันสุขันซื่นเนาะด้วยความที่ว่าจันสุขันซื่นชมและก็ฮักมากในบทอ่ากาบก่อนหรือว่าบทคำอวยพรอีหยังต่างๆและสิ่งใดที่จันสุขฮู้อยากเอามาเล่าเอามาแบ่งปันสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังรับอ่าชมเนาะเพื่อว่าผู้ที่ว่าต้องการอยากเอาไปนำใช้นั่นเองและมื้อนี้จันสุขก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำวิดไฟน้ำเหล้านั่นเองเมื่อเมื่อมีพิธีบาสีสู่ขวัญเนาะบาสีสู่ขวัญงานต่างๆบ่ว่าจะเป็นบาสีสู่ขวัญนาขึ้นเฮือนใหม่บาสีสู่ขวัญปีใหม่หรือว่าสู่ขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวสู่ขวัญแม่ออกกรรมหรือว่าแอน้อยหรือว่าอ่าสูตรขวัญอีหยังต่างๆเนาะแล้วก็ก่อนที่เพิ่นจะบาสีสู่ขวัญหรือว่าก่อนที่เพิ่นจะสูตรขวัญเพิ่นก็จะมีการวิดไฟเนาะวิดไฟน้ำเหล้าหรือว่าวิดไฟนั่นเอง และก็การวิดไฟนี่เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าสำคัญแล้วก็หมอพรนี่เป็น เป็นเป็นที่หนึ่งของงานเนาะสำหรับอ่าเมื่อเวลาที่ว่ามีพิธีบาสีสู่ขวัญเมื่อทางเจ้าภาพเพิ่นได้เชิญหมอพรมาแล้วก่อนที่จะไปทำลาบาสีหรือว่าอีหยังต่างๆเนาะเมื่อเจ้าอ่าเมื่อเจ้าภาพเนาะเมื่อเจ้าภาพไปเชิญไปเชิญเอาอ่าหมอพรมาแล้วสมัยเมื่อก่อนนี่เนาะเวลาที่หมอพรเข้ามาเฮือนแล้วพระขวัญจะต้องตั้งอยู่บอนที่ว่าสง่าและก็เป็นมงคลเนาะเจ้าของอ่าหมอพรเพิ่นจะฮู้เนาะว่าอ่าตั้งพระขวัญจะตั้งอยู่บอนใดแล้วเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของบ้านถ้าว่าตั้งในวันต่างๆเนาะเพิ่นก็จะให้หันหน้าไปทางใดที่ว่าเป็นทางที่ว่าถือกับราศีและก็เป็นสิริมงคลเนาะแต่ว่าถ้าเทื่อหน้าจันสุกออกปึ้มก่อนจะเฮ็ดออกมาเนาะเพราะว่าหมอพรเพิ่นจะอ่าอ่าแต่ละทิศเนาะจะต้องถือกับเจ้าของบ้านเพื่อว่าสูตรขวัญเอิ้นขวัญนี่จะเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านแก่เจ้าของขวัญนั่นเองเนาะหมอพรเพิ่นจะฮู้เนาะเพิ่นจะฮู้ตำแหน่งว่าวางพระขวัญบอนใดและก็เจ้าของบ้านควรนั่งนั่งหรือว่าหันหน้าไปทางทิศใดเพื่อให้เป็นสิริมงคลในการสูตรขวัญนั่นเองแล้วเมื่อเจ้าของบ้านได้เชิญหมอพรมาแล้วเนาะก่อนที่จะทำลาบาสีสู่ขวัญเจ้าของบ้านหันจะต้อง ผูกแขนให้ผูกแขนหรือว่ามัดแขนให้หมอพรก่อนเนาะเพื่อว่าให้หมอพรนั้นทำลาบาสีสู่ขวัญหรือว่าเอิ้นขวัญให้สำเร็จนั่นเองเนาะอ่านี่ก็เป็น นี่ก็เป็นขั้นตอนเนาะที่ว่าเจ้าของบ้านจะต้องปฏิบัติกับหมอพรเพราะว่าหมอพรเพิ่นก็จะต้องมีกล่าวเนาะอ่าเจ้าของบ้านจะต้องมีคำกล่าวกับหมอพรเพื่อว่าให้หมอพรนั้นอ่าเฮียกเอิ้นขวัญนั้นให้สำเร็จแล้วก็ให้เกิดผลนั่นเองเนาะพี่น้องเจ้าของบ้านจะต้องผูกแขนนั้นให้หมอพรโอ๊ยปวดขาพี่น้องเบิ่งนะ และนอกก่อนที่จะไปทำลาบาสีสู่ขวัญหมอพรเพิ่นก็จะเอาแก้วเนาะเอาแก้วมา เอาแก้วเหล้าหันมา และหลังจากนั้นเพิ่นก็เอาดอกไม้มาหนึ่งคู่ แล้วเพิ่นก็จะมาจุ่มลงในน้ำเหล้าเพิ่นก็จะจุ่มไปนำแล้วเพิ่นก็จะเว้าคำอ่าคำวิดไฟไปนำเนาะแล้วก็ปะพรมใส่กับเจ้าของขวัญนั่นเอง เดี๋ยวเรามาฟังคำวิดไฟน้ำเหล้า สีสีสิทธิการข้าจะกล่าวตำนานนิทานฟายน้ำเหล้าเป็นความผู้เฒ่าเพิ่นว่าขุนสูง เป็นความลุงความตามาแต่พ่อแต่แม่ เป็นความเฒ่าความแก่มาแต่เปิงห่อหัวขาว เป็นความยวนความลาวมาแต่เปิงหมาอิงหัว น้ำอันนี้มันหากหอมกินกั้วเท่าทั่วจักรวาล เป็นนิทานต่อไปภายหน้า เป็นความข้าเขาว่าอมสะเล็ง เป็นความมารความเมงเขาว่าหมังจ้อ เป็นความห่อความหานเขาว่าเสียวเจียว เป็นความมอนความแก้วเขาว่าเสียวว่าง เป็นความเมืองลาวล้านสร้างเพิ่นว่าน้ำเหล้าสาโท ตักใส่โอเพิ่นว่าน้ำเหล้า ตามบาลีพระเจ้าเพิ่นว่าน้ำสุราลาวเฮาแปลว่าน้ำอ้อยนาหรือน้ำตาผีเพศ หลายประเทศเขามาสร้างจ๋าแท้นอ หลายภาษาเขามาสร้างเว้าแท้นอ น้ำอันนี้แม่น้ำก้าน้ำหานไผจักทำการมุงคุณหากเอายังน้ำเหล้าแต่เพิ่นรอพระเจ้ายังเอาไปเฮ็ดคายพิษณุ วิทย์ไปฮอดผีผู้ผีแทนและผีฟ้าชาวเมืองพม่ายังเอาไปขึ้นผี น้ำอันนี้มีมาสำหรับโลกผู้ใดได้กินก็หายโศกหายโรคหายภัย ตั้งแต่ผู้ขี้ให้ได้กินก็กล่าวความหังความมี ดีกว่าพ่อกว่าแม่ดีกว่าผีด้ำผีดวง ผู้ปุ่มหลวงได้กินก็ว่าปุ่มโตนี้งามใสปอด ปุ่มยอดพญาผู้เจ็บหูเจ็บตาได้กินก็ว่าหุงเมื่อฮอดเมืองห่อเมืองแผว หุงเมื่อฮอดเมืองแก้วเห็นเบิดสู่แหงตั้งแต่ผู้ซบแวงได้กินก็ว่าซบโตนี้แวงจบแวงงาม ตั้งแต่สาวผู้งามก็ยังแวงทางก้นมันหากหลีกบ่ม่มน้ำเหล้าและน้ำยา ค่อยจักวิทย์ลงดินให้พระแม่นางธรณีมาซอยสูสุมเจ้าเนอค่อยจักวิทย์ลงน้ำให้พญานาคมาซอยสูสุมเจ้าเนอค่อยจักวิทย์ขึ้นเมื่อเทิงภูและเทิงผาให้เจ้าจกให้เงินให้คำหัดศอกค่อยจักวิทย์ไปย่านก้ำบางกอกให้เจ้าได้ผ้าผ่อนแพ้กษาและเงินคำหมากข้อมาไว้เฮ็ดแนวค่อยจะวิทย์ไปย่านก้ำเมืองแก้วให้เจ้าได้เงินหางและเงินแน่นความอังแค้นของเจ้าอย่าได้มีให้เจ้าได้เป็นมหาเศรษฐีและถ้วยค่าน้ำอันนี้ยังถึงแม่ธรณีดานดาวทุกประเทศเท่าฝูงเหล่าเทพา รวมทั้งเทวดาที่ยายยังอยู่หมู่ป่าไม้น้อยใหญ่ไผพนอมข่อยจะวิดบาทหนึ่งให้เจ้าได้งัวแม่ลายข่อยจะวิดบาทสองให้เจ้าได้ควายขาวหยองข่อยจะวิดบาทสามให้เจ้าได้ข้องเก้ากำข่อยจะวิดบาทสี่ให้เจ้าได้เงินหมื่นล้านข่อยจะวิดบาทห้าให้เจ้าได้เข่าล้านหมื่นม้าเหยียข่อยจะวิดบาทข่อยจะวิดบาทหกให้เจ้าได้เมียผู้ดีมานอนเคียงข้างแต่งผ้าแรงผ้างายข่อยจะวิดบาทเจ็ดให้มีผู้พายถงคำมาให้โอมบูอะมูมะมูนม้ามหามูนมังมูนลังโหนตุให้เจ้าขึ้นเจ้าเกินทุกเมื่อทุกยามแดก็คานเทิน กสิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่าคำอ่าวิดไฟหรือว่าวิดไฟน้ำเหล้านั่นเอง เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของขวัญนั่นเองพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการวิดไฟหรือว่าอ่าบาสีสู่ขวัญหรือว่าสูตรขวัญล้วนแล้วแต่มีความหมายคือเป็นความสุขทางใจ เมื่อเฮาได้เฮ็ดเมื่อเฮาได้กระทำแล้วเฮ็ดให้เจ้าของขวัญผู้อ่าเจ้าของขวัญเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นต้องการทำลาบาสีนั้น เกิดความดีอกดีใจ เกิดเป็นบุญ เกิดเป็นบารมี เกิดเป็นโชคเป็นลาภเกิดเป็นแฮงจิตเกิดเป็นแฮงจิตแฮงใจเนาะบ่ว่าจะเฮ็ดหยังจะกระทำหยังเจ้าของขวัญเมื่อได้ทำลาบาสีแล้วเมื่อเพิ่นต้องการทำลาบาสีเมื่อเพิ่นได้เฮ็ดได้กระทำแล้ว ก็จะเฮ็ดให้จิตใจของเพิ่นนั้นดี ขวัญของเพิ่นก็ดีใจตัวของเพิ่นเองก็ดีใจว่าได้เฮ็ดได้กระทำได้ทำลาบาสีสู่ขวัญได้มีพี่มีน้องได้มีญาติได้เห็นผู้เห็นคนมาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมอวยพรมาร่วมผูกคอต่อแขนให้ เกิดเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดเป็นขวัญกำลังใจเฮ็ดให้เจ้าของขวัญนั้น เกิดเป็นบุญเกิดเป็นบารมีเนาะขี้ให้ก็เกิดเป็นดีเฮ็ดให้เฮ็ดให้เจ้าของขวัญนั้นเกิดสิ่งที่ว่าดีๆเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของขวัญนั้นมีความสุขว่าซั่นซะเมื่อได้เฮ็ดได้กระทำอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นขวัญกำลังใจเฮียกขวัญกำลังใจนั่นเองพี่น้อง นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่จันสุกนำเอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำสำหรับมื้อนี้จันสุขขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้SABAYDI
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ.